สมมติออมไปแสนหนึ่งในประกันสะสมทรัพย์ออมไปแสนหนึ่งในหุ้นก็ได้ ถ้าเราอะจากไปกระทันหันอะเงินหนึ่งแสนนั้นในหุ้นจะส่งให้ครอบครัวเราเท่าไหร่เนาะหลายๆคนหลายๆคนอะบางทีอะเรามักจะเปรียบเทียบประกันกับการลงทุนในหุ้น
อืม
<chuckles> เจอบ่อยไหมคะ
อืม
เออเจอบ่อยนะคะแล้วก็แบบเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตัวประกันเนี่ยผลตอบแทนไม่เท่ากับการลงทุนในหุ้นนะหรือว่ากองทุนหุ้นต่างๆถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ก็เราอธิบายไปแล้วว่าประกันมันไม่เท่าอยู่ละเพราะมันลงทุนในตราสารหนี้ผลตอบแทนก็จะอยู่ในโซนความเสี่ยงต่ำก็ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่สูงแต่การันตีนะแต่สิ่งที่มันจะได้นอกเหนือจากนั้นน่ะมันคือในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตเป็นตัวแรกที่เราจะได้แน่นอนนะคะทุกคนคิดภาพตามนะสมมตินะออมไปแสนหนึ่งในประกันสะสมทรัพย์ออมไปแสนหนึ่งในหุ้นก็ได้ถ้าเราอะจากไปกระทันหันอะเงินหนึ่งแสนนั้นในหุ้นจะส่งให้ครอบครัวเราเท่าไหร่อันนี้ค่ะคือสิ่งให้ทุกคนคิดตามนะว่าเครื่องมือทางการเงินแต่ละตัวมันก็มีผลประโยชน์แต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะไม่มีตัวไหนอะทำได้เหมือนประกันนะ
อืม ค่ะ